อ่าก็โอ้เมื่อวานก็คอมเมนต์มันเต็มก็ผมว่าเบอร์เรสฟอร์ดก็ ก็อาจจะเป็นมาตรฐานที่เราเห็นจากอุทัยดีกว่านี้ แต่ว่าสไตล์ของเบอร์เรสฟอร์ดเนี่ยเขาเป็น แบ็คที่เล่นสุดเส้นอยู่แล้ว
ครับ
คือถ้าเขาสุดเส้นเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะอันตรายมาก มันมีช็อตหนึ่งตอนท้ายครึ่งหลังที่เขาได้ผ่านบอลนะครับ นั่นแหละคือจุดเด่นเขาแต่เขาไม่เคยได้ไปถึงเลยนะ ตลอดทั้งเกมอ่ะมีช็อตนั้นอ่ะแต่ผมว่าอีชีเห็นแล้วว่าเขาเล่นยังไงได้
อืม
แล้วสไตล์อย่างเงี้ยคือมันก็ต้องพึ่งพาตัวเก็บบอลข้างบนด้วยเพราะว่าเขาต้องเติมคือแบ็คมันต้องเติมตั้งแต่ข้างหลังขึ้นมาคือจังหวะเติมเขาดีอยู่แล้วถ้าไปดูที่อุทัยนะเขาเติมทุกครั้งเนี่ยเขาได้เปิดตลอด
อืม
อาจจะเปิดเข้าไปเข้าไปให้เพื่อนทำประตูได้ไหมหรือว่าจะเปิดติดอันนั้นเป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ timing เขาดีมากผมว่า อ่ะถ้าพูดถึงความน่าผิดหวังคือด้วยความเป็นเกลติมอร์
ครับ
คนยังคิดว่าเฮ้ยเบรสฟอร์ดน่าจะฉายแววได้ดีกว่านี้แต่ถ้าเราไปดูกันดีเนี่ยบอลมันขึ้นมิเคลสันนะ
อืม
มันขึ้นมิเคลสันเป็นหลักดังนั้นผมว่าอันเนี้ยละไว้ฐานที่เข้าใจขอขอโอกาสเพิ่มเติมได้แต่ในฝั่งของอนันต์เนี่ยอนันต์มีโอกาสเข้าแคมป์ต่อเนื่องมากกว่า
อืม อืม
แล้วมีมิเคลสันประคองด้วยผมว่าอนันต์อาจจะ อาจจะต้องมีการประเมินอีกครั้งหนึ่งเรื่องของการเล่นตามโจทย์ที่โค้ชวางไว้ว่าเฮ้ยมันมันไปได้จริงไหมเพราะว่าตอนอยู่ลำพูนเนี่ยผมว่าจังหวะหนึ่งต่อหนึ่งเขาไปได้ดีกว่านี้แต่รอบนี้เห็นเลยว่ามันเหมือนกับมีมี job ว่าเฮ้ยต้องรอมิเคลสันเติมแล้วให้หรือเปล่าเพราะว่าเขาจะพยายามตัดเข้าในตลอดมันคงเป็นวิธีการที่โค้ชเขาบ่อยมากกว่าส่วนแฟนบอลจะไม่พอใจเนี่ยผมว่าเข้าใจได้เพราะว่า
อืม อืม
มันก็ไม่ดีจริงๆอย่างอย่างที่คุณดูแต่ผมว่าเดี๋ยวให้โอกาสนักบอลเขาได้ทำตามหน้าที่ที่โค้ชเขาวางไว้แล้วกันถ้าคนไหนไม่ work จริงๆเนี่ยมันมันน่าจะ ไม่ถูกเรียกมาในรอบหน้าแล้วกัน
อืม
พูดกันแบบนี้ส่วนอัครพงษ์อ่ะผมว่าเขาไม่ได้ไม่ได้หวือหวา
อืม อืม
อยู่แล้วด้วยสไตล์การเล่นของเขาแต่ที่ลำพูนเนี่ยคือใช้เขาเพราะว่าด้วยด้วยอ่ะด้วยคุณภาพของตัวต่างชาติตัวอื่นมันโดนประกบเขาก็ใช้อัครพงษ์เนี่ยเป็นตัวพุ่งไปแทนซึ่งมันไม่มีคนจับ
อืม
มันเลยเป็นที่มาว่าอัครพงษ์ก็จะวิ่งตัวเปล่าไปยิงประตูได้เหมือนที่ เสกสรรยิงเมื่อวานอ่ะมันไม่มีใครระวังเสกสรรหรอก
ครับ
เพราะว่าคนก็ยังคงเห็นว่าเอาตรงก็อ่า FIFA Day รอบที่แล้วยิงลาวได้แต่ว่า
อืม
ลงไปเกมก่อนก็เล่นไม่ดีแฟนบอลยังยังว่าอยู่เลยพอบ้านเราเนี่ยไม่มีอะไรมากครับยิงเข้าเลี้ยงได้หวือหวาคนนั้นเก่ง
อืม อืม ใช่
แล้วผมบอกว่าผมผมค่อนข้างพอกับกับข้อความอย่างนี้ผมว่า
อืม
เราคุยกับน้องคือเราดูกันยาวๆเหมือนเช่นพาติกกุสตาฟสันเนี่ยถ้าเมื่อวานไม่ยิงโดนอีก
อืม
ซึ่งจริงๆเมื่อวานพาติกส่วนร่วมในเกมน้อยมากนะไปไปเล่นเกมรับคือแย่งบอลช่วยแต่การเล่นร่วมกับเพื่อนด้านบนเกมรุกอ่ะมีส่วนน้อยมากซึ่งบอกว่าฟุตบอลมันต้องดูกันยาวๆนะโว้
อืม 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 ใช่จริง
อืม
ๆ ก็มันตัดสินอะไรไม่ ไม่ได้มากสักเท่าไรหรอกนะครับ
ใช่
โอเค มองว่า เฮ้ย เกมนี้คนนี้ดี คนนี้ไม่ดี ผมว่า อ่า อย่างเสกสรรเนี่ย มันก็เป็นจังหวะที่เกมกับเนี้ย เกมกับติมอร์เขาดี แต่ในบางสถานการณ์ที่ เอ่อ อย่างผมว่าในเกม สอง เกม สอง เอ่อ เกมก่อนหน้าเนี้ยที่เขาเล่นกับทีมไทยเองก็ ก็ยังไม่ ก็ยังไม่ยังยังไม่ดีเท่านี้แล้วกันอ่าอ่าใช่ไหมครับผมว่าบางทีมันก็อยู่ที่สถานการณ์อยู่ที่จังหวะอะไรด้วยนะครับก็
เข้าเข้าใจใช่ใช่
จะไปบอกว่าผ่านไม่ผ่านก็ผมว่าอย่างน้อยก็เอ่อเขาเองก็จะได้รู้เพื่อมาปรับปรุง
อืม
อย่างอนันต์เองเนี่ยเจอในลีกเนี่ยดวลหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ ผมใช้คำว่าเวลาหนึ่งต่อหนึ่งในเกมลีกกับทีมชาติเนี่ย feeling มันคนละอย่างนะ
ถูก
อารมณ์ของในลีกเนี่ย คือบางที เอ่อบางทีผ่านได้ก็ก็ไม่เตะก็ผ่านไปแต่ถ้าทีมชาติเนี่ยมันยอมไม่ได้นะ
อืม ใช่
อ่าถูกไหมว่าบางทีมันก็ต้องเอาให้อยู่เท่ากับว่าหลังจากนี้เขาก็คงต้องไปหาวิธีการหรือว่าพัฒนาตัวเอง ให้เจอสถานการณ์ที่ดวลหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าวิธีการ เอ่อเล่นร่วมกับเพื่อนให้มันดีขึ้นกว่านี้ผมว่า
อืม
น้องก็พัฒนาขึ้นกว่ากว่าเดิมอยู่พอสมควรแล้วล่ะเหมือนกัน
ครับ
นะครับ อืม ในทีมชุดนี้ใครมี character ผู้นำเหมือนอุ้มใน เอ เอฟ เอฟ ครั้งที่แล้วไหม อืม เออทีมนี้ก็ดูเงียบๆนะก็ถ้าจะมีนะ ผมว่าก็ก็โจนาธานอะ
อืม
แต่ต้องให้ แต่ก็ต้องฟังเขานะหมายถึงว่าเขาต้องใช้คำว่าก็ต้องให้เอ ต้องเปิดใจรับฟัง ผมว่าเขาก็กระตุ้นได้
อืม
นะครับก็กระตุ้นได้โดยเฉพาะถ้าทีมในชุดนี้ก็รุ่นราวคราวเดียวกันเยอะ นะครับก็พูดได้นะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ